ไหนหัววิกฤต
บอกเราเอง
เฮ้อในเมื่อฉันชนเธอไม่ได้แต่ฉันสามารถแบบ นี่มันยังไง
พี่น้องอย่าแกล้งบิดจีด
มันยังไง มันทำไม นี่
A few moments later.
ได้อีกประมาณ500หนี ทำไมเหมือนมันมีอะไรสักอย่างมาไม่รู้อะ
มันตามมาถึงบ้านเลยเหรอพี่อ่ะ
ได้ หนี เฮ้ยตายแน่เลยมันกัดใต้เก้าอี้ได้ด้วยนะ ฉันตายก็ได้
พี่น้องสู้
ตายตาย
อ่ะโอเค
ตาย
คุณโซโล่ดิว
สมน้ำหน้า
บอกคุณโซโล่ดิวดิไม่ต้องไปเอาทีวีแล้วเข้าไปเลย
ๆทำไม ทีนี้
One eternity later.
ก็วิ่งไปโดนดิ
ไม่โดน ถ้าฉันโดนเดี๋ยวเซมปายไม่อยู่แล้วเพื่อนจะผ่านยังไงนี่เป็นไงฮีโร่สุดๆโชเนน ฉันจะปกป้อง
เหลือ
แต่
พวกนาย
ใครไว้
เมื่อกี้เธอก็ตายนะ
เอง แต่อย่า <laughs>
เหลือใครไว้ก็ได้อย่าเหลือผมไว้ก็พอ